ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับโค้ชสำหรับ ลูกเกมวันนี้หลังเกมของหัวหินซิตี้กับสมุทรสาครซิตี้ครับ
ก็โอเคครับนะเราก็ เด็กๆก็ทำได้ดีนะครับมีบางส่วนที่เป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับเพราะปีนี้เรามีการเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะ ผู้เล่นแกนหลักก็เหลืออยู่ประมาณสี่คนเด็กผลงานก็ทำได้ดีครับนะแต่ว่าก็มีเรื่องรูปประสบการณ์ที่ ทางฝั่งนู้นทำได้ดีกว่าครับ
ครับผมเอ่อเป้าหมายสำหรับหัวหินซิตี้ในปีนี้ครับ
ก็เราทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับนะถ้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็ไปซึ่งผู้บริหารก็ไม่ได้กดดันครับแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอล
เอ่อแล้ว ฝากข้อความถึงแฟนคลับหัวหินซิตี้ทุกท่านครับ
ก็สัญญาว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับและในบ้านนอกบ้านปีนี้นะครับอยากให้มาเชียร์กันเยอะครับให้กำลังใจน้องๆกันครับเป็นสายเลือดใหม่ของชาวหัวหินก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ